เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ จงหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย 24 16 และ 19 นะครับ แล้วเหลือเศษ 5 เท่ากันนะครับ ทำไงครับ ตีความโจทย์เลย เราให้จำนวนนับจำนวนนั้นคือ a นะครับ หมายความว่า a หารด้วย 24 นะครับ จะเหลือเศษ 5 นะครับ แสดงว่าถ้าเรานำ a มาหักออก 5 ก่อนนะครับ แล้วหารด้วย 24 จะลงตัวนะครับ เหมือนกันเลย นำ a มาหาร 16 นะครับ จะเหลือเศษ 5 นะครับ ดังนั้นถ้าเรานำ a มาหักออก 5 ก่อนนะครับ แล้วหารด้วย 16 ก็จะลงตัวนะครับ ทำนองเดียวกันเลย a หารด้วย 19 นะครับ ก็จะเหลือเศษ 5 นะครับ ดังนั้นถ้าเรานำ a มาหักออก 5 นะครับ แล้วหารด้วย 19 ก็จะหารได้ลงตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องการจะหาค่าข้างบนนะครับ นั่นก็คือเราต้องการจะหาค่าครนนะครับ ครนที่ได้จะมีค่าเท่ากับ a ลบ5นะครับ โอเคนะครับ ทำไงครับ หาเลยครับ ครนของ 24 16 19 นะครับ การหาครนนะครับ เราจะนำจำนวนเฉพาะมาหารตัวเลขทุกตัวนะครับ ให้ลงตัวอย่างน้อย 2 จำนวนนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะนำ2มาหารนะครับ 2 1 2 2 2 4 2 8 16 นะครับ 2 หา 19 ไม่ได้นะครับ ชักลงมาเลย จากนั้นนะครับ หารต่อครับ 2 6 12 นะครับ 2 4 8 2 หา 19 ไม่ได้ชักลงมาครับ 2 3 6 นะครับ 2 2 4 2 หา 19 ไม่ได้ชักลงมานะครับ เราไม่สามารถหาจำนวนเฉพาะมาหาร 3 2 และ 19 ได้ลงตัวอย่างน้อย 2 จำนวนแล้วนะครับ ดังนั้นจบแค่เท่านี้ครับ ครนคือ เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 19 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2 2 4 นะครับ 4 2 8 8 3 24 นะครับ 24 คูณ 2 ได้ 48 นะครับ 48 คูณ 19 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 9 8 72 นะครับ 9 4 36 บวก 7 เป็น 43 นะครับ 1 8 ได้ 8 1 4 ได้ 4 ได้เท่ากับ 2 11 9 นะครับ ได้เท่ากับ 912 นะครับ ดังนั้นนะครับ ครนมีค่าเท่ากับ 912 นะครับ แต่ว่าครนคืออะไรครับ เราต้องการหาค่า a นะครับครนมีค่าเท่ากับ a ลบ5นะครับ a ลบ5เท่ากับ912นะครับดังนั้น a เดียวมีค่าเท่ากับ912บวก5นะครับ นั่นก็คือ917นะครับ โอเคนะครับ มาดูข้อต่อไปกัน เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันครับ จงหาจำนวนที่มากที่สุดที่หาร278และ456แล้วเหลือเศษ2และ5ตามลำดับนะครับ ตีความโจทย์เลยครับ โจทย์ต้องการให้เราหาจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งจำนวนนั้นนะครับเมื่อนำไปหาร278และ465แล้วจะเหลือเศษ2และ5ตามลำดับนะครับ เราจะให้จำนวนจำนวนนั้นคือ a นะครับ โจทย์บอกว่า จำนวนจำนวนนั้นถ้านำมาหาร278แล้วจะเหลือเศษ2ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้า278เราหักออก2นะครับแล้วหารด้วยจำนวนนั้นก็จะลงตัวใช่ไหมครับ ทำนองเดียวกันเลยโจทย์บอกว่าจำนวนจำนวนนั้นนะครับถ้ามาหาร465นะครับ จะเหลือเศษ5ใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้า465หักออกไป5ก่อนนะครับแล้วหารด้วยจำนวนจำนวนนั้นนะครับก็จะหารได้ลงตัวนะครับ โอเคนะครับดังนั้น เราต้องการหาตัวข้างล่างนะครับเราต้องการหาหรมนะครับ ทำไงครับ278ลบ2ก็คือ276นะครับ465ลบ5เท่ากับ460นะครับ เราจะหาหรมของ276นะครับและ460นะครับ การหาหรมนะครับเราจะนำจำนวนเฉพาะที่หารทั้ง2จำนวนได้ลงตัวพร้อมกันมาหารนะครับนั่นก็คือ เราจะนำ2มาหารนะครับ2 1 2 2 3 6 2 8 16นะครับ2 2 4 2 3 6 2 0ได้0หารต่อครับ2 6 12เหลือเศษ1 2 9 18นะครับ2 1 2 2 1 2เหลือเศษ1 2 5 10นะครับ ยังหารต่อได้นะครับ แม่อะไรหารได้ครับ แม่23นะครับหารได้นะครับ23 3 69นะครับ23 5 115นะครับดังนั้นหรมของ276และ460ก็คือ2คูณ2คูณ23นะครับหรม เท่ากับ2คูณ2คูณ23นะครับเท่ากับ2คูณ2ได้4นะครับ4 3 12 4 2 8 9หรม ได้เท่ากับ92นะครับ โอเคนะครับข้อนี้ จริงๆข้อนี้ไม่ยากนะครับแต่นักเรียนส่วนใหญ่จะทำกันไม่ได้นะครับ พอหารมาถึง69และ115นะครับนักเรียนส่วนใหญ่จะหากันไม่เจอนะครับว่า69และ115มีอะไรมาหารได้ลงตัวบ้างนะครับ ขอแนะนำอย่างนี้นะครับ เรื่องของค.ร.นและห.ร.มนะครับถ้าโจทย์ยากนะครับ ส่วนใหญ่จะนำค่ายากๆมาเป็นตัวประกอบของตัวนั้นนะครับเช่น23 11หรือแม้กระทั่ง13นะครับมาเป็นตัวประกอบของจำนวนที่เขาจะให้เราหาค.ร.นหรือห.ร.มนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราหาได้ถึง69และ115นะครับและเราไม่แน่ใจว่ามันสามารถหารต่อได้หรือเปล่านะครับเราจะนำ69มา ลองแยกตัวประกอบดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ ลองแยกดูครับ หารด้วย3ครับ3 2 6 3 3 9นะครับเห็นไหมครับว่าได้23เอา115นะครับมาลองแยกตัวประกอบดูครับว่าได้เท่าไหร่ เอา5หารนะครับ5 2 10เหลือเศษ1นะครับ5 3 15นะครับพอเราแยกตัวประกอบเสร็จนะครับเราจะเห็นว่า ทั้ง69และ115มี23เป็นตัวประกอบนะครับเราก็สามารถที่จะหาค.ร.นต่อได้นะครับ โอเคนะครับโจทย์ประเภทนี้อย่าวางใจนะครับถ้าเจอตัวเลขที่ยังเยอะอยู่แล้วไม่แน่ใจว่ายังมีตัวที่หารลงตัวได้หรือเปล่าลองนำมาแยกตัวประกอบดูนะครับ โอเคนะครับ